ส่วนหนึ่งก็คือมีคนจะบอกว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยในกรณีของการจำนำข้าว ศาลได้ตัดสินแล้วว่านะคะศาลปกครองอันนี้ข้อเท็จจริง กรณีของคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยเป็นการกำหนดนโยบายตามที่แถลงต่อสภาผู้แทนราษฎร และเป็นไปโดยมติคณะรัฐมนตรี และในคำตัดสินเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันเราพบว่ามีข้อมูลหลายอย่างในการชี้มูลความผิด โดยที่ยังไม่ได้ส่งมอบเอกสารและหลักฐาน และหลายเรื่องในการตีความข้าวของคณะคสช.โดยการจัดแบ่งเกรดข้าวเป็น A B C ทั้งที่ไม่เคยมีใครมีมาก่อนเนี่ยแล้วตีความว่าเป็นข้าวที่ขายได้ในราคาที่ต่างกัน ก็ถือว่าทำให้ข้าวดีต้องไปขายเป็นข้าวเน่า อันนี้ก็มีข้อมูลเชิงประจักษ์ที่ทำให้ต้องยกเลิกการประเมินการจัดซื้อข้าว A B C ออกไป อันนี้คือส่วนหนึ่ง แต่ต้องเข้าใจว่ากระบวนการการเกิดขึ้นของการกล่าวหาซึ่งการทุจริตคอร์รัปชันมักจะเกิดขึ้นหลังการทำรัฐประหารทั้งสิ้น และกระบวนการนั้นยังมีข้อถกเถียงมากมาย ทั้งจากฝ่ายวิชาการภาคประชาชน และผู้ที่ได้รับผลกระทบ และเรื่องนี้พรรคเพื่อไทยก็สู้อยู่ในกระบวนการของคนที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ส่วนกรณีที่จะมีการโจมตีในเรื่องอื่น ไม่ผิดแล้วหนีทำไม ต้องถามว่ากระบวนการที่เกิดขึ้นหลังรัฐประหารเป็นธรรมมากพอหรือไม่ในการสั่งฟ้อง อันนี้ขอชี้แจงเท่านี้ค่ะ
ผมต้องย้ำว่าการตรวจสอบโครงการจำนำข้าวไม่ได้เกิดขึ้นหลังจากรัฐประหาร เป็นการกล่าวแบบผิดๆให้กับพี่น้องประชาชนเข้าใจผิด และเป็นความจงใจให้ประชาชนเข้าใจผิด ผมใช้สิทธิ์ในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร กำหนดวันจำได้ชัดเจนคือวันที่ 25 พฤศจิกายน 2555 นั่นคือการอภิปรายในสภาผู้แทนราษฎรด้วยข้อมูลข้อเท็จจริง ที่ทั้งนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ไม่สามารถชี้แจงพวกผมได้ในสภาผู้แทนราษฎร ดังนั้นย้ำนะ นี่คือการตรวจสอบการทุจริตโดยใช้สิทธิในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จุดที่เลวร้าย ด้วยปกติแล้วเนี่ยรัฐบาลที่มีธรรมาภิบาล เมื่อรัฐมนตรีไม่สามารถชี้แจงได้ คุณต้องปรับคณะรัฐมนตรีทันที อย่างน้อยคุณต้องแสดงความรับผิดชอบ ในฐานะคุณไม่สามารถชี้แจงตัวแทนประชาชนได้ แต่พี่น้องทุกท่านทราบไหมครับว่า การปรับคณะรัฐมนตรีโดยเฉพาะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ยังไม่มีการปรับ รออีก 7 เดือนฮะถึงจะปรับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์คนนั้นออก ถามว่า 7 เดือนหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้น ปรากฏว่ามีการทำโครงการ G2G ภาค 2 อีก 14 ล้านตัน มันสะท้อนถึงความไม่ยำเกรงต่อการกระทำผิดการกระทำชั่วต่อแผ่นดิน นั่นคือการทุจริตในรอบที่ 2 ที่เกิดขึ้นนำไปสู่ปัญหาเรื่อง G2G ภาค 2 ให้ประเด็นที่ทางเพื่อไทยบอกว่าศาลปกครองได้มีคำวินิจฉัย ย้ำนะครับ หลายท่านอาจจะไม่เข้าใจ กระบวนการทุจริตที่เกิดขึ้นเกิดจากการที่ผมเนี่ยเป็นคนร้องเรียนต่อปปช.ขั้นตอนมันไปสู่ อัยการสูงสุด และขั้นตอนไปสู่ศาลฎีกานักการเมือง ซึ่งศาลฎีกานักการเมืองก็เป็นศาลที่ถูกต้องตามรัฐธรรมนูญ และสิ่งที่เกิดขึ้นณขณะนั้นต้องย้ำเพราะเรื่องนี้เดี๋ยวประชาชนเข้าใจผิดศาลฎีกานักการเมืองเนี่ยคุณยิ่งลักษณ์ได้ตั้งทนายความในการต่อสู้กับผม ผมไปขึ้นศาลในการชี้แจงและทีมคุณยิ่งลักษณ์และทนายความก็มาสู้กับผมจนกระทั่งศาลมีหลักฐานตัดสินแล้วว่านี่คือการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตของคุณยิ่งลักษณ์ แต่ในเรื่องของศาลปกครองคือการใช้ทางแพ่ง บางครั้งบางคดี อาญาอาจจะไม่ต้องชดใช้ทางแพ่งก็ได้อันนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งอย่าเอาเรื่องทางแพ่งมาบ่งบอกว่าคดีจำนำข้าวไม่ทุจริตเพราะคดีทุจริตศาลฎีกานักการเมืองตัดสินเรียบร้อยแล้วครับผมย้ำนะครับเรื่องจำนำข้าวนี่
ครับ
ห้ามโกหกต่อไปอีกแล้วนะครับเพราะผมฟังมาหลายรอบแล้วผมก็ต้องตอบโต้ทุกครั้งครับ